เหมือนจะมีสงครามน้ำลายกันอีกแล้วนะครับ ระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับอีลอน มัสก์เพราะล่าสุดนะครับ ประธานาธิบดีทรัมป์ได้โพสต์ X บอกว่ากระทรวง DOGE หรือว่า DOGE ที่อีลอน มัสก์เป็นคนก่อตั้งเอาไว้ จะกลับไปกัดกินเขาเองแหละครับ ต้นสายปลายเหตุของประโยคนี้ก็มาจากการที่อีลอนเขาได้ส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ร่างกฎหมายการใช้จ่าย Big Beautiful Bill ที่เพิ่งผ่านวุฒิสภามาอย่างฉิวเฉียด โดยทรัมป์เขาได้ส่งสัญญาณว่าเขาอาจจะตรวจสอบเงินอุดหนุนมูลค่ามหาศาลที่อีลอนได้รับจากรัฐบาล โดยบอกว่าอีลอน มัสก์ได้รับเงินอุดหนุนมากกว่ามนุษย์คนใดในประวัติศาสตร์ และหากไม่มีเงินอุดหนุน อีลอนอาจจะต้องปิดกิจการแล้วก็กลับบ้านเกิดที่แอฟริกาใต้ ซึ่งถ้าไม่มีการปล่อยจรวดดาวเทียม หรือว่าการผลิตยานยนต์ไฟฟ้า ประเทศของเราก็จะประหยัดเงินได้มหาศาล บางทีเราควรให้DOGE ซึ่งเป็นกระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลที่เขาตั้งขึ้นมาเอง พิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง จะได้ประหยัดงบประมาณ ทรัมป์กล่าวอีกนะครับว่าอีลอน มัสก์อาจจะหัวเสียเรื่องที่ร่างกฎหมายนี้ไปกระทบมาตรการต่างๆ ที่สนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า EV ซึ่งทำให้บริษัทเทสลาของอีลอนเนี่ยได้รับผลกระทบทางการเงินไปด้วย อย่างไรก็ตามอีลอนเขาออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่าการคัดค้านร่างกฎหมายนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการยกเลิกเครดิตภาษีรถยนต์ อย่างไรก็ตามอีลอนเขาได้ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่าการคัดค้านร่างกฎหมายนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการยกเลิกเครดิตภาษีรถยนต์ EV เลย แต่มีจุดประสงค์ที่หวังดีนั่นก็คือไม่ต้องการเพิ่มหนี้สาธารณะให้กับอเมริกาครับ